นั่นคือว่าไปหาก้านอึ่งจน
ไปไปเบิ่งเขา
ไปล่วงไปเลย
เขาไปเบิ่งเขาอันนั้นว่าจะเอาดินนั่นแหละเขาสั่งให้ลินเขาบอก
เอ อ
ลวงไปเลย
ไปจอบบังดินบ่
เออ
ไปล่วงไปเลย <laughs> เออ
ลวงไปเลย ลวงไปเลยบอกว่าเอาใช่เลยโอ้เขาว่ายาละฉัน โอ้เอาอ่ะ
อยู่ใช่น่ะ
โอ้อยู่เขตอันนั้นอยู่เขตปรุงกับบ้าน
อืม คือว่าสิเอาบ่ตุ
เออเขาเอาเขาคิดว่าพอยังตาบอดคือเก่าได้
เอ้าตาบอดกับลูกเต้าก็ยังอยู่เนาะ
เออ อยู่นี่ก็ยังบ่
สิกล้าเอาใช่บ่
บ่ฮู้จักอืม หากว่าไปเบิ่งเมื่อก็ยังบ่ฮอดซ้ำเออ
บ่บ่บ่ว่าตาตาบอดก็เฮาก็ยังเฮ็ด
เจ้าบ่ได้ไปเอาใครอยู่เนาะ
ลูกเต้าได้ซั่นเนาะ
อืม
แต่เพิ่นได้แท้
อืม
ข้อยว่าหัวเจ้าตาบอดกับลูกเขาได้ตัวมันจะเอาบ่ได้เด้อตัวว่า ยาละฉัน
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุโขสู่คนเด้อ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่าน เข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮา คือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ พบกันมื้อนี้เปิดภาพมาอยู่ที่ หน้าบ้านเฮือนซานของทาง ตู้โจยเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้เดินทางขึ้นมาไกลอีกมื้อนี้พี่น้องเอ๋ย เพราะว่าจะเดินทางขึ้นไป อ่า จุดสุมหรือว่าไปบ้านน้องอาเบย ไอ้แก้วเนาะ อ่าตั้งแต่มื้ออัน อ่าแลนปบฟ้าปบฝนบ่ได้พี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่ได้เข้าไปเลยบ่แซนกะเนาะ มื้อนี้มีโอกาสได้เดินทางเข้าไป ก่อนเข้าไปก็เอาแวะหาทางลุงโจยน้องสายฝนซะก่อนเนาะ แวะถามข่าวถามข่าวถามไทยเพิ่นก่อนก็บ่ได้มีหยังมาให้เพิ่นดอกมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ยเนาะมาถามไทยอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางมา คนเดียวมื้อนี้ก็เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีอีกเทื่อหนึงเนาะ เดินทางมาคนเดียวว่าแสนมื้อนี้ก็ อ่าก็สิเข้าไปจุดสุมไปหาทางน้องอำเบย แล้วก็ไอ้แก้วนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปเอาเครื่องนี้ไปให้เพิ่น แบบเดียวกันกับของอัน อ่าน้องสายฝนมื้อนั้นแหละเนาะ อ่า บ่ว่าเส้นทางสิเป็นจั่งใดได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะฝนแฮงตกซ้ำเนาะ โอ้ อ่าบ้านเพิ่นยังสีอ่องตองคือเก่าพี่น้องเอ้ย สีหุ่งสีงามคือเก่าเนาะ อืมโอ้ ควายกินหญ้า ตองแต่งตองแต่งอยู่เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย โอ้ประตูเลี้ยงควายบ่นี่เนาะ อ่าว่าควายประตูนะ
ฝ่ายเขาเลย
อ่าพี่น้องเอ้ย
อ่า สวัสดีสวัสดีลูก
สบายดี
สวัสดี
เอาใจพลเนาะ เอ่อ
มีชายที่เข่าเลย
กำลังสาธิตข้าวเนาะ
โดย
ได้จักหน่วยเลย
นี่แหละ
ฮะ โอ้พอดีกระเปาะเนาะ
โดยเออ
<laughs> ก่อนก่อนเนาะ
ไม่ไม่ช่างก็เขาเอิ้น
บ่แม่นก่อนเขาน้อยค่ะแม่แล้วว่าซำนี้เนาะ
โดย
<laughs>
พอดีพอดีงามเนาะ
เออเฮ็ดคู่ตัวนี้บ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยตรงนี้เนาะ พอดีงามได้ซำนี้แล้วเพิ่นเฮ็ดกะ
อืม
อืม ใช้ตาตอกอ่ะเบิ่งอยู่ อ่าโอ้ยังดาวตอกบ่ได้นี่
ยังแข็งอยู่เนาะ
บอก
ประตูดาวตอกบ่ได้นี่น่ะ
พอใช้แข็งแข็งนะ
ฮะ
ให้มันแข็งแข็งนะ
โอ้ย
มันจะทะเลาได้น่ะนะ
ฮะ
มันทะเลานะ
ให้เราบ่
เออ
ใช้ตัวเราน่ะ
หมดละ
เออซำนี้ได้แล้วนี่
เออ เออ
นี่ก็ซำนี้แล้วนี่
อืมอันนี้ทะเลาอันนี้
เออนี่จะเกี่ยวซำนี้นะ
บอเลย
<laughs> สิชานไรวะ
เออ
เออ
อ่อนละบ่แห้งหักใหม่
เนาะ
มันแข็งช่วงนี้
ไม้ตัวนี้เอาน้องหนึ่งคัก
อืม อืม
มันนาสอแต่มันนาใหม่อันนี้ฮะ
ไม่ช่างเขาเอิ้น
มันบ่ได้ไม้อันนั้นได้ไม้ไผ่หวานเด้
อ่า
ไม้ไผ่หวานที่เขาตัดขายเขาเจ้าตัดขายเด้
เออ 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 ซอกป้ายพุ่นพ่อก็บ่เคยเห็นจะเสือหัวใหม่ช่างแบบนี้
อ่า
นี่คือไม้
มันมวยไม้ไผ่บ้านนะไม้ไผ่บ้านมันบ่ยาวแบบนี้ดอก
อืม เออ ว่าอันนี้มันซอกป้ายเบิ่ง
อืม
ทำไมกระสะแหละ
อืม มันแข็งโพดบ่
บ่แม่นมันมันคักมันนาแต่ว่ามันจะพอยเอามาแก่เอาตัวตัวเอาอ่อนตัวใหม่
เอาอ่อนได้ก็เอาอ่อนได้ก็จักหน่อยก็สิมอดกินอีกแล้ว
บ่บ่มอดอะ
โอ้ยมอดกินได้
บ่มอด เอาน่องหนึ่งงามเราปรีคักขน่องหนึ่งนี่
เออ อีกแล้วผู้ใดสิฮู้เนาะแนวว่าแสนบ่ได้เป็นคนตัด
เหนียว มันเหนียว อืม เออ
<laughs> แนวผู้ตัดมาให้ก็สร้างติบข้าวคือกันได้ผู้ตุ
เออ
ผู้ตัดมาให้น่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าแก่นี่
เพิ่นก็เฮ็ดคือกันเพิ่นก็เฮ็ดตั้งเท่าไหร่หน่วยไปซี่แล้ว
เออ ว่าแก่
เพิ่นก็สานอยู่ซุมื้อ
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นหยังเนาะ
เออ
อืม
ก็พอได้อยู่สานไปแล้ว
เออได้ได้แล้วได้
อืม เพราะ
เฮาเฮาเฮ็ดอ่อน
บ่ได้ตัดเองก็สานไปแล้ว
อืม
<laughs>
ว่าเฮาต้องเฮ็ดอ่อนก็เฮ็ดแข็งบ่ได้
เออ
หักโลกแข็ง
แม่นมัน
อืม
มันต้องอ่อนๆน่ะไม้อันนี้น่ะ
อืม
อ่อนแบบนิ่มๆไป
เออ เฮ็ดอ่อน
น้ำมันก็ต้องใส่ตลอดน้ำนี่ก็
เออเฮ็ดตลอด
อ่าถ้าว่ามันบ่เราบ่ใส่ตลอดมันก็
มันก็หัก
มันมันมันเวลาเราสานมันบ่เกาะกันน่ะนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแต่ละยืนเด้อนี่นะ
ฮะ
เฮ็ดแต่ละยืนเด้อนี่นะ
อ่า
เออ
เฮ็ดแต่ยามยืนก็ได้เป็นหยัง
เออ มาเลยเฮ็ดข้างกระแตอีกชุดนั้น
อืม
ตัวนี้เอาข้างกระแตอีกตัวนั้น
อืม
เห็นหลายอย่างเลย ไหลยืน
เป็นจั่งใดมื้อนั้นคือว่าไปหาก้านอึ่งจน
ไปไปเบิ่งเขา
ไปล่วงไปเลย
เขาไปเบิ่งเขาว่าว่าเอาดินนั่นแหละเขาสั่งให้ลินเขาบอก
เออ
ลวงไปเลย
ไปจอบเบิ่งดินบ่
เออ
ไปล่วงไปเลย <laughs> เอ
ลวงไปเลย ลวงไปเลยบอกว่าใช่เลยโอ้เขาว่ายาละฉัน
อ
โอ้เอาอ่ะ
อยู่ไสน่ะ
โอ้อยู่เขตอะไรอยู่เขตปรุงกับบ้าน
อืม คือว่าสิเอาบ่ตุ
เออเขาเอาเขาคิดว่าพอยังตาบอดที่เก่าได้
เอ้าตาบอดกับลูกเต้าก็ยังอยู่เนาะ
เออ อยู่นี่ก็ยังบ่
สิกล้าเอาซะบ่
บ่ฮู้จักอืม หากว่าไปเบิ่งเมื่อก็ยังบ่ฮอดซ้ำเออ
เว้าเว้าเว้าว่าตาตาบอดก็เฮาก็ยังเฮ็ด
เจ้าบ่ได้ไปบอกไผอยู่เนาะ
ลูกเต้าได้ซั้นเนาะ
อืม
แต่เบิ่งได้แท้
อืม
คอยว่าหัวเจ้าตาบอดกับลูกเขาได้ตัวมันจะเอาบ่ได้เด้อตัว ยาละฉันว่าเขาทางไล่เติบแหละ
เออ
เพราะว่า
บ่ตู้วายเบิ่งแหน่คมๆมันน่ะมาวายเบิ่งน่ะ
อืม
เนาะ
อืม
คมอีหลี
เข้าคักเลย
ผม
ปาโธ่
คันเขาเอาอันมัน
บาดมือบาดบาดบาดเนื้อนี่เข้าคักว่าหยังได้นี่
แบบว่า
แซ่บคือ
น่ะ
โอ้เออ
ช่างนี่
เออคมซ้ำพี่น้องเบิ่งแหน่
อืม ทางบ่ทอไปพางนะไปพางเลย
บายเบิ่งนี่ซาทื่น สามารถสามารถใบไม่แท้เนาะ
อืม
แม่น
มันพางแห่งขนาบแห่งแรมขนาบ้มันพาง
โอ โอ้ ซาทื่นอุ้ยบาดเสียวเด้ <laughs> สิได้นอนเรือนใหม่น่ะฝันอยู่บ่
บ่ได้พันไปสั่งเลยจะนอนเลยม่วนนอนกัน
ม่วนบ่
ม่วน บ่ได้พันไปสั่ง
อ๋อ เนาะ
เออพันบ่ได้พันเลยสี่ฉันบ่ สบายนอนเลย
อืมเนาะบ่บอก
อืม
เลขบอกเบอร์จะดิเนาะ
บ่บ่บอกว่าเลขจะถือ โอ้ยว่า
<laughs> บ่บอกได้ดอก
เออ นอนปุ้งหัวลงแล้วหลับเลย
เออ
แหละว่า
เออบ่แสนมื้อนั้นพลาดไปเด้มามานอนฝันเอาเองจ้ะเนาะหากบ่ซื้อเอง
ฮะ
มานอนฝันอยู่นี่แหละอยู่เตียงนี่แหละนอนมื้อน่ะ
อ่า ซื้อบ่มันบอก
บ่ได้ซื้อแล้ว
ฮะ เลขช่างออก
ตั้งใจไว้อยู่บ่ได้บัด บ่ได้บัดบัดบัดเด้งออกอีหลีบัดบ่ซื้อ
เลขยัง <laughs>
โอ้ยชั่วนำเราเองนี่แหละว่าบ่เพิ่นบอกกับเจือนี่เนาะว่า
เออ ฮะ มันบอกมันบอกลูกนั่นเห็น
ถามน้องสิพลก็บ่ได้พันเพราะว่า
อืม
อ่า
เออ
ถามไผก็ว่าบ่ฝันมา
อันนั้นมื้อนั้นน่ะน้องเบิ่งในโทร
มานอนฝันเอาเองเลย
เอ
โทรศัพท์
อฉันมันบอกลูกแล้วสะ
เออ มานอนฝันเอาเองอยู่นี่แหล้ว
เออ เลขช่างออกอ่ะ
หาก หากหากบ่ซื้อ เอ้ยจังว่าเฮ็ดเลขออกแล้ว อยากให้ว่าซั่นบัดนี้
<laughs>
เสียใจได้แบบว่าตัวเองตั้งใจไว้ว่าสิซื้อโอ้ว่ะ เพิ่นมาบอกเลขบ่ว่า
เอาคือว่า บอกก็พอตู้นั้นบ่เคยชื่อเลขว่าบ่บอกดอกกะว่าฉันว่า
เฮาว่าจะมื้อนั้นน่ะมากับบ่าวสาลีบ่าวสาลีเพิ่นนอนท่าเพิ่นถ่ายคลิปท่าบ่ซั่นก็นอนมานอนท่าอยู่นี่เนาะอยากนอนแรง
เออ เออ มื้อนั้นเห็นบ่เออ
เออมานอนท่านี่รถปุ๊บรถนอนรถคล้ายๆว่ามันมีคือมีคือมีงูอิหยังมาเลื้อยแข้งบ่แซนที่รถ
เออ
ตกใจพึกขึ้นมารถ
เออมือมืองูออก
มือปัดที่รถ
เออ
เอ้าลุกขึ้นมาแล้วบ่เห็นหยังบาดนี้คิดว่างู
เออ
มันจนรู้สึกว่ามันเลื้อยขาขึ้นมาเลยบ่จุ
เออ
แล้วรถส่องหาก็บ่เห็น
นั่นมาบอก
แล้วก็เลยว่าเอ้าสิซื้อเลขงูจังว่า เออ
เอ้าน้องไปการได้เห็นกลางคืนงูเขียว
บ่
คือว่างูหน้าเบิ่งก็คือว่ามันบ่ตีกน่ะโตมักใหญ่เห็น
อืม เออแล้ว อืม
เห็นในสายตานี่บัดมันออกอันนั้นก็งูอีหลีมือคนตายนั่นนี่
อืม เออมื้อนั้นน่ะโอ้ย เออมื้อนั้นน่ะได้งูน่ะ
อ๋อ
ออกโอ้ย อยากให้จะจ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากให้ตรงที่ว่าเราว่ากะว่าสิซื้อแล้วบัดบ่ได้ซื้อนะก็บ่ว่าเราสิซื้อหลวงซื้อหลายก็
นั่นแหละมัน มันมาบอกลูกแล้วนะ
อยากเสี่ยงไว้อะนะนั่นแหละว่าน่ะ
เออ
บ่ตู้บ่ นอนแต่เก่าก็
บริพันธ์อย่างคือพอ
แต่เก่าก็นอนอยู่เนาะแต่เก่าก็มานอนฝันอยู่นี่อยู่
สมอยอยู่เออ มันมาต้องใช้ลูกในนี้แล้วจ้ะ
อ่า
ขนบอยู่นอนคู่คุณกับขนบอยู่ในนบเนาะ
อืม
แต่ง นบที่ฉันอยู่กับ บริเวณอะไรเลย
อืม
สบายอยู่โอ้
<laughs> มันจีดีเนาะ
ไม่จีเลย พันแบบนี้แบบนั้นสิไปก็บ่
บุญบ่มีหยังวะ
อื ม อ่าทางเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นไม่ได้มาเฮ็ด
มันรู้จักว่าคนบ่เคยชื่อเลยมันบ่บอกซ้ำ
เอ้
พอบ่เคยชื่อ
ยออกมันก็ออกเลขงูอีกเลยบ่นี่ก็โอ้ยออกตรงเลยทีเดียว
เออ
ออกเลขงูพี่น้องเอ้ย
มันโก้เนาะ
เลขลาวเราดอกออกว่ามัน
เออ คำว่าลูกชื่อมันเอเล่แล้วมันน่ะ มันมาต้องให้เจ้าแล้วฮะ
อ่าอันถึงรางวัลที่หนึ่งสิมาผูกกะโหลกกับเฮือนครัวให้ว่าอยู่ บอกอยู่ มันหักมันมันโดด
วาสนาบ่ไหลเนาะ
พลาดไปนะเออ
แล้ววาสนาบุรีละ
อ่า
ว่าก็ได้เลยเนี่ย
เอ้ยว่ะ จะหายเด้ว่ะ
นี่ก็มันยังสิออกอีได้เหล็กเนาะ
อืม
เราคู่มือแล้วก็เหล็กนะ
ปลากันอนาสางนี่ยังยังสิออกได้เหล็กปลาเหล็กสาง
อื ม
พัดมาจากแล้วแล้ว
อืมเป็นจะได้เบิ่งซองไว้ในห้องก่อน อ่า
โอ้คือมันนั่นค่อยเว้ายอกใช่มั้ยว่าเฮ้ยเบิ่งในโทรศัพท์อาจารย์ทบินส่งมาให้
บ่ได้กางมุ้งบ่บ่ได้มียุงบ่นี่
นายชิงนี่เลย
อยู่แล้ว
ฮะ
บ่ได้เอา
กลางก็คือห้าฟุตไหวอยู่นะ
เออ
บ่กล้าอู้ มันบ่รับแล้ว
อ่า ปลั๊กไฟก็บ่ได้ซื้อมาเลยบ่
บ่
ไม่ได้ชื่อ
อืม บ่ซื้อมาเลยแล้วมันก็มันจะสร้างหั้นสร้างนี่มันก็เสียบแต่หูเดียวนี่แหละนี่
อืม
เสียบเอานะฮันดอก
มันบ่พอมันเฮ็ดอย่างยากแล้ว
เอาเลย นอนเตียงคักปานหยังบัดนี้เนาะ
โด
ข้าวก็ยังบ่ได้แกะเลยตัวนี้เนาะ
โด
ฝนตกบ่อยากหันลูกพุ่นละ
อ่า อ่ากีตาร์ก็ทุกคน ลืมแล้วบ่จักนี่บ่ ฮะ
มันลืมต่อคู่มือ
เออโหพี่น้องเอ้ย โอ้สารนี่ก็ใหญ่ดีเนาะเกือบเบิดห้องอันนี้เนาะ เออโธ่ แล้วคักแล้ว ใส่พัดลมแหล้วยามนี้ก็เป่า มันก็มีร้อนมีหนาวแหละห่วย นอนก็ห่วยจนบ่อยากนั่นพู้นแหล้วเนาะ
บ่ได้ใส่เลยพอ เพิ่งใส่แต่ว่าฮ้อนแล้วนี่ยังใส่
อ่า ต้นมะพร้าวมะพร้าวก็ชื้นบ่ได้เนาะ
เออ
ชื้นบ่ได้
ห้องน้ำมันพออยู่ทมมันอยู่สิตายพุ่นน่ะ
ฮะ
มือฝนตกมันน่ะมันลุเลยน้ำมันเข้านั่น
เออมันลุบมันลุบลงอีกบ่
พออยู่ทมนะ เออมันลุ
เอาเนี่ยบ่ได้หดเนาะ
ลง
มันก็ชุ่มลง
บ่มันก็สิลุบหมดแล้วแนว
เออ
บ่อันเราบ่ได้รดน้ำเด้เราถมธรรมดาแต่บัดนี้
ทมธรรมดา
เวลาฝนตกแล้วมันมันยุบลงไปอีกบัดนี้
มันโยก
อืม
อ๋อโตบ่ตายแล้วอันนี้ ฝนตกแห้งมือน่ะ
เขียวชุ่มบัดนี้เนาะแนมไปทางใดก็ชุ่มเขียวเบิดเนาะ
โน่ อ่ะ อืม
แม่
บางอย่างจะมานอนที่
มีแต่หญ้าหมดเกี่ยว
อืม อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันสิเชีย
ฮะ
ว่าสิเชียเอา
เสียเอา
มันว่าเขาว่าลกเอาให้มันสูงๆจังลกเอาว่ามันหมดว่า
อื
โธ่
ม
มันหมดแต่จะว่าเลย
หมดคือกัน
อืม สารทิพเข้าไปแล้วเนาะประตูเนาะ
โดย
อืมแล้วพอมีได้เฮ็ด
อืม
พอมีไร่มีนาก็
อืม
หาเวียกเฮ็ด
โดย ไปสิละอืม
<laughs>
ฮะ
ชานติบข้าว ชานแล้วก็ห้อยไว้ในนี่เนาะบ่ใช่
อืม
เออหอยไว้น้องสุพลได้เฮ็ดเป็นอยู่บ่
บ่เป็น
เร็ว
เอาแสนลืมแล้วบ่จักหรอ ว่าแต่ก่อนเคยเฮ็ดอยู่เลยประตูเลย
เออ อย่าลืมแล้ว
อ่า ในไทยสารเวียนได้บ่นี่
เออ หอบแล้ว
อืม
ม้วนแล้วมัน
อ่าๆมามาสิ
บ่ลืมดอก
สิม่วนได้บ่นี่
เออ
เออ
ม้วนแล้ว
อ่า
ผมสิตั้ง อันนี้ให้เป็นบ่ม้วน
ๆมันลืมไปติบัดนี้
<laughs> จัดให้มันนานกว่า แล้วให้จัดให้บ่บุคคลเขาดึงเอาบ่ดึงเอาเขาจัดเวลาเขาจัดนี่เขาเห็นสิก็ได้นี่
บ่คันคันบอกพ่อข้าวเราก็เฮ็ดไปได้อยู่แต่ว่ามัน มันแนวบ่ได้เฮ็ดแต่โดนแล้วเนาะหลายสิบกว่าปีแล้ว
นี่ เออ นี่เขาเห็นสินี่
เฮ็ดน่ะ
อ่ามันเข้ารถนี่สิ บุคคลดึงเอาดึงเอามันบ่เข้า นี่เห็นสิมันเข้ารถนี่ แจบรถเลยสิฮะ
แจกรถบ่
อืม
อืม ถ้าบ่ใช้น้ำก็บ่ได้อีกเด้นี่ก็ได้ใช้ตลอด
เออพลอยไม้นี่ บ่คือไม้อันอื่น
อืม
บ่ใช้น้ำบ่ได้
มัน อืม
มันเป็นนำคนเฮ็ดนำ
อืม ไม้หยังก็ใช้น้ำคือเก่าแหล้วขนาดไม้อันว่าติวมันก็ยังน้ำเคียงข้างตลอด <laughs> เออ
เออตัวนั้นให้ให้บ่ขาดแล้วตัวนั้น หากคันว่าแล้วแล้วโอ้ยแน่นคัก
โอ้มันน่ะหายากอีกแล้วเนาะไม้อยู่ป่าอยู่ภูพู้นน่ะ
อือ
แม่น
เออไม้อันนี้มันแบบบ่ได้หาเอาอยู่ป่าอยู่ไสก็มีดอกไม้นี่น่ะ ไม้ปลูกไว้คราวเดียวมันก็ใหญ่แหละ
ตั้งม้วนมัน
อืม
อืม
ทั้งมวลนี่เฮ็ดแบบใด
นี่ ทางตัวนับ สอง สาม เออสามแล้วก็ม้วนแล้วบัดนี้
บิดบ่บัดนี้
เออบิด คันเราจะได้แบบว่าแยกงามๆมาดิคันหัน คันจะเข้าเองเราต้องบิดแบบนี้นี่ ให้ให้มันก้มเลยนี่ นี่ ก้มรถนี่หาเลยฮะก้มรถแล้วฮะ นี่ตัวนี้ฮะ เราก็สอนคือตัวนี้อีกนี่ นี่ ขัดไว้ ตัวก็ให้สิอีกฮะ
อืม ม่วนบ่ถือ
เออขม้วนสิ งาม
ม่วนรอบเดียวแล้วว่า
ก้ม เออก้ม ก้ม สอง สองเทื่อม้วนแล้วอันนี้นะ
ม่วนรอบเดียว
เออรอบเดียวแบบเฮาฮักเขาฮักปีไก่เขาห้องนะ อันนี้ฮะได้ให้บ่ฮะได้ใช่ฮะ
นะครับว่าแสนอยู่งานสวนมะเขือตะกี้เห็นไม้บงมันยาวโลดปวดทานทิบข้าว บ่ได้อยู่ได้นอนเนาะเห็นไม้อะ
เราเฮ็ดเบิ่งเนาะ
อ่า หากนี้มันก็ลืมไปแล้ว
เออพอก็แต่ผู้บ่าวแล้วเฮ็ด
หากกันว่าลืมลืมก็คันว่าบอก บอกกล่าวมาได้ก็เราก็ไปต่อได้อยู่ดอกบัดนี้
เออ ได้เขาเฮาจักแหละ
อ่า อ่าพอคร่าวๆกันนะเฮ็ดก็ไปได้อยู่
อืม
แม่น
ทำบิดทีเดียวก็เห็นสิ
อืม
บิดทีเดียว
หน่วยเท่าใดบ่ตู้ขายส่ำนี่
เท่าไรก็แล้วแต่ละอันนี้ลูกให้
เอ้าเดี๋ยวมีคนมาสั่งมาหยังก็ขายเพิ่นโลดได
เอา
บ่ว่าสิถ่ายถ่ายแต่บ่แสนมีผู้ไว้ก็ขายให้เพิ่นโลดแหล้ว
มาไว้นะ
ถ้ามีคนมา
ไปหาเขาอยู่เฮือนเด้อ
ฮะ
ว่าไปหาอยู่เฮือนเด้อ
เรื่อง
สร้างเพิ่นก็ปลูกไร่ลงนาแล้วเนาะ
ก็ เออฝ่ายลงหน้าพูด
เพราะว่าช่วงนี้ยามนานี่ยากเลยเด้พี่น้องเนาะ
เออยากแล้ว
เฮ็ดหยังก็มันก็บ่ค่อยคล่องปานใดเพราะว่ามัน จักอะไรสิแล่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหน่จักอะไรสินั่นนี่แหน่นะ พอดีทางสาวบุญเพิ่นเชิญมาถามเรื่องสร้างเรือน สร้างเฮ็ดเรือนลุงโจยนะ
อืม
เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดบ้านสร้างแก้วบ่เนาะ
มา
มันเขาบ่ไปยันเขาอยู่เขา
เนาะก็มาถึงมันช่วงเวียกนะใครอยู่เนาะ ให้มันช่วงเวียกบัดนี้
เออ ยามตกแรงเออบางที
อืม
เดี๋ยวนี้ถ้าบ่เอาช้างมาตัวเมืองบ่ได้
อืม อืม ไปใส่ประตูบ่มีหยังได้มื้อนี้เด้อ
โดย
มาเยี่ยมมาถามเบิ่งซื่อๆได้เนาะ
เออ บ่ขอบใจนะลูก
เออมาแวะเด่นนำ
เออมีแห้งแล้วมาเลย
อ่า
บ่อยากยา
บ่ได้มีหยังได้มื้อนี้ได้
เออ โดย
<laughs> เออเห็นแล้วบ่เอาเครื่องเอามาให้มื้อนั้นน่ะ
นั่นแหละ
ให้กินแล้วบ่
เออปองป้าก็
อ่า
มี
เงินสองแสน
อ่า
แสน คนแสนนึง
ไปป่าได้บาดนี้ได้เด้อ
บ่แสนนึงโดย
สิเข้าไปพุ่นได้จุดสุมพุ่นแหละ
โดยโดย
อ่าพี่น้องก็ก็เอาเครื่องแบบเดียวกันนั่นแหละไปให้นะบ่ยังอยู่เด้
โดย
อ่าออกมาเช้านี้ก็ลืมอีกเช้านี้ก็กลับไปเอาอีกแบบไม้อันนี้นะนี่นะแบบไม้อันนี่ ออกมาข้างนอกแล้วก็กลับเข้าไปเอาอีกก็
มา
<laughs> อ้าวสรุปแล้วสิไปหยังก็บอกเอาอันนี้ไปให้เพิ่นจังไป
อืม
อ้าวกลับมาอีกบาดนี้ ออกมาฮอดเชนูพี่ฮอดพี่ฮอดหม้องสิมาแล้ว
โอ้
อ้าวสรุปแล้วไปหยังอันนี้คือบ่ได้มีหยังในรถบาดนี้ตั้งใจว่าสิเอาอันนี้ไปให้เพิ่นบัดแฮ่งลืมอยู่เรือนพู้นบาดนี้ โอ้ยบัดมื้อพอมื้อขึ้นเรือนน้องเตี้ยน่ะก็เลย เอาเครื่องลงเพราะว่าเอาแก่เครื่องนั้นนี่แหละนะมันหลายแล้วพี่น้องเนาะเอาเครื่องใส่รถหลายก็เลยเอาไปเรือนก่อนบัดมื้อไปจั่งสิ
อืม
จั่งสิเอาว่านะ มาเอาลงไว้รถบัด มีแต่มักลืมแต่ไปก็ไปรถว่า
มีแต่ลืม
แต่แล้วคนผู้เดียวมันลืมนะ
โอ้ ยว่ะ
งูไปนำไปได้
อ้าว ลืมแล้วก็กลับเอาเข้าไปเอาอีกบาดนี้ โอ้ยว่าแบบไม้อันลุงโจยแล้วว่ะ อ้าวว่าไปเอามาว่าไม้ไปให้เพิ่น บัดออกมาซื่อๆบาดนี้ <laughs> เอ้ยเนาะว่ะ อ่ายังงามคือเก่าเฮือนนี่เนาะประตูเนาะ
โดย
อ่าเหลือมงๆอืม
ยังงามคือเก่าหั่นแหละ
ชายนี่ก็กู้ไว้พับไว้นั่นแหละนี่ก็
โดย ขอบใบแล้ว
อ่า พับไว้บ่ต้องปูมันดอก
เพราะว่ายามนี้ใช้ก็ยามมันทนแล้ว
เออ
ยามมันเปื้อน
เหมือนพระมันเปื้อนคือเก่าเอาไว้ซ่อมแซมตัวเก่า
มันเปื่อนปะไว้ อืม
ยามมันขาดแล้วก็พอได้เปลี่ยนกัน
อืม
แม่น
ไปใส่เด้อว่าซั่นไปพุ่นก่อนเด้อ
โดยอ่ะ บ่ขอบใจลูก
โดยโดยไปมาเยี่ยมมายามมาเด่นนำพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัย ปลอดภัยลูกเอ้ยโดยโดย
อ่าตอนแรกว่าตอนแรกผู้ใดสิแวะว่ะ
เออ
<laughs> เออพอดีหิวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยเอ้ามานั่งกินข้าวแล้วก็จั่งสิเข้าไปว่ะ อ่า
เมื่อจะแล้วก็แวะก่อน
อืม
มือ
มาแวะแล้วเบิดเมื่อจู้
โอ้
แล้วแหละ
เออจะโชว์เห็นแต่ที่รถแล้วนะ
เออ <laughs> ใช่คือบั้งไฟอีกแล้วตวาดแล้วแหละ
มาก็ม่วนแล้วมาล่ะเฮิงแล้วบ่เห็นหน้าเห็นตา
อ่า อ่า
เออ
โอ้ยมันก็เออให้สิเฮิงไปเลยแหล้วบัดนี้
เออ
ถ้าบ่มีเวียกมาทางนี้
เออ
ถ้าบ่มีเวียกก็จักสิมาแนวใดเนาะจักสิไปแบบใดเราก็ได้
อ่ายามชนะให้ให้มันไปไทยให้
มาลิ้นก็มาลิ้นก็สิมาลิ้นเลยๆก็บ่จักสิลิ้นแบบใดเด้เนาะ
เออเวียกมาแล้วจะมาลูก
<laughs>
เนี่ยเงิน
เวียกไปนั่นนี่ก็ไคอยู่เด้เนาะ
เออ งานไปแล้วไป
อืมคือทางบ้านน้องอาเบยก็จักแนวใดพี่น้องเรื่องเรือนเรื่องชานเพิ่นยังบ่ทันฮอดไสบุนี่เนาะคือมีแต่ม้อยเลยจักคืบหน้าไปทางใดแหละทางบ่แสนก็บ่รู้คือกัน
อืม
เดี๋ยวสิ <laughs> เพราะว่ามันมีงบมาสมทบนำเพิ่นอยู่นะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ดำเนินการเราก็เฮ็ดหยังบ่ได้คือเก่า
อืม
ต้องรอเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยไปเด้อประตูเด้อมันสิค่ำเด้อ
โดยอ่าอ่าอ่าสวัสดี
ไปน้องเด้อ
ดีครับ
โดยโดยโดยสบายดีเนาะ
อืม
โดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่แซนเข้าไปชุดชุมก่อนบัดนี้เนาะมันเริ่มสิค่ำแล้วแต่เว้นนี่เนาะเพื่อไปฮอดอีกทางก็ต้องแต๊กบัดนี้โอ้เนาะทางก็ยากนิดนึงพี่น้องเอ้ยไปซะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่แซนลำลาไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ไปเล่นน้ำน้องสายฝนแล้วก็ทางลุงโจยเนาะก่อนเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้เราขอตัวลำลาไปก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังอ่าคลิปบ่แซนแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แซนไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็โอเคแหละพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะขอตัวไปก่อนแล้วก็บ่มีหยังมื้อนี้ก็สบายดีพี่น้องเอ้ย